กริบ ใช่ไหม ที่บอกไปตอนนั้นว่ามันโกนอันนี้ได้ โกนขาได้ โกนจักแร้ได้ใช่ไหมแล้วก็โกนสาขายาได้ มันทำให้ ไม่เป็นตอ ดูนะแค่เปิดฝา อุดหนุนได้ที่ในตะกร้านะคะ สั่งซื้อได้ที่ในตะกร้านะ แล้วก็ตรงนี้ด้านตรงนี้เห็นปะความจริงอันเนี้ยที่บอกไปอันนี้นะ มันสามารถทำความสะอาดได้นะ ก็คือหมุนหมุนหัวด้านบนปึ๊กอย่างนี้ แล้วมันจะมีอันนี้อยู่ดึงออกได้เพราะขนมันจะอยู่ข้างล่างเนี่ย ส่วนมากจะอยู่ในเนี้ย แล้วเวลาใส่ก็ใส่หาปิด แล้วก็หมุนปึ๊กอย่างนี้ เวลาเปิดทำงี้ มันจะมีไฟเห็นไหม เราจะมารีวิวให้ดูนะ อันนี้แบบใช้แบบนี้นะ ดูที่ว่ามันจะ เป็นของเล่นที่มันได้ผลดีไหม เห็นปะ มันออกนะเธออันนี้ แต่มันแบบไม่ได้ออกแบบ ติดไขขนาดนั้นนะ แต่มันออกอะได้ยินเสียงปะ นี่ ซื้อเถอะจิ้มในตะกร้า แล้วก็ถ้า เฮ้ยมันเนียนนะเห็นไหม แล้วก็เนี่ยหัวมันจะเป็นแบบนี้ หัวเป็นแบบนี้ ถ้าถ่านใกล้หมด อันนี้ไม่ต้องใช้แบตนะคะ ใช้เขาเรียกอะไรนะ เสียบไฟชาร์จทิ้งไว้ สนใจจิ้มในตะกร้านะคะ เราว่ามันโอเคอะพกพาได้สะดวกเหมาะกับแบบ เอาไปพกสำหรับวิขนเริ่มขึ้นแล้วแบบอยากโชว์อยากโชว์จักรลงจักรแล้อยากโชว์อะไรอย่างเงี้ยเราว่าโอเคนะ ของดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน รีวิวนะจ๊ะ